ตัดไฟท่าขี้เหล็กเรียบร้อยนะฮะแหม <laughs> กว่าจะตัดริบบิ้นได้โอ้ต้องไปทำท่าปิดสวิตช์ปิดไฟเนาะ <laughs> ต้องรออนุทินไปนะครับ โอ้โหปรากฏว่า บอกพม่านะบอกไม่ง้อค่ะฉันไม่ง้อเธอหรอก ฉันจะไปใช้ไฟจากลาวแล้วกันว่างั้น แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแม่มึงนี่นะ มึงนี่ก็ช่างสรรหานะ นะครับแต่ก็ชื่นชมนะชื่นชมรัฐบาลนะชื่นชมอะไรที่ มีความ ขยับหน่อยนะก็ทำให้มัน เขาเรียกว่าหากินลำบากหน่อย ก็ต้องไปใช้ไฟจากลาว นะครับอ้าวก็ต้องไปร่วมมือนะก็ต้องไปโทรหาพี่ลาวบอก อันคือน้องอันทางลาวเด้อทางลาวเด้อเพิ่น อันอยากจะให้ อันตัดไฟในเด้อ มาหลอกคนไทยเด้ออย่างเงี้ย ก็ต้องไปคุยกับลาวนะครับว่าลาวเขาจะให้ความร่วมมือไหม ก็จริงๆก็น่าจะใช้มาตรการแบบทรัมป์นะทรัมป์นี่เขามีมาตรการอะไรนะขับต่างด้าวออกประเทศใช่ไหม โดยถ้า เขาจะมีการอะไร กั้นภาษีอะไรเงี้ยนะกำแพงภาษี นะครับ อย่างเงี้ยไทยก็น่าจะเอาบ้างนะ เพราะว่าไทยส่งออกกับลาวแบบว่ามีความสัมพันธ์กัน ก็อาจจะต้องแบบว่าตั้งกำแพงภาษีบ้างอะไรเงี้ย นะเพื่อให้ลาวนี่ร่วมมือไม่ให้ขายไฟให้ ทางบ่อน ทางพม่ากัมพูชา นะฮะ ก็อย่างเงี้ยก็เป็นต้น นะครับถ้าจะเอาจริงเอาจังขนาดนั้นแล้วก็นะ ใช่ไหม หรือไม่ก็ จริงๆก็ใช้มาตรการทางภาษีทางอื่นก็ได้นะบีบให้พม่าเนี่ยเขาห้ามมีคอลเซ็นเตอร์บีบให้พม่าเขาจัดการ นะครับอย่างเช่นตั้งกำแพงภาษีหรือระงับการสินค้านำเข้าใช่ไหมอะไรที่มันนำเข้าจากเมียนมากับพม่าก็ระงับไปซะจนกว่าคุณจะจัดการบ่อนให้เสร็จ อย่างเงี้ยก็จัดการคอลเซ็นเตอร์ให้หน่อยสิทำไมคุณไม่จัดการเราก็จัดการเนี่ยตั้งกำแพงไปเลยกำแพงภาษี หรือไม่ก็กำแพงการค้าอะไรก็ว่ากันไปคุณก็ไม่สามารถมาค้าขายกับประเทศไทยเราได้ เห็นไหม ส่วนมากพม่าก็จะมาค้าขายไงหรือไม่ก็ กีดกันไม่ให้พม่า พ่อค้าแรงงานต่างด้าวเนี่ยจับส่งให้หมด อย่างเงี้ยเหมือนทำอ่ะ นะเหมือนที่ทำอ่ะนะฮะ จับแรงงานเพราะ เม็กซิโกส่งกลับนี่เราก็จับแรงงานพม่าส่งกลับให้หมดเลย นะ อย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ชาวเน็ตก็บอกจะปิดถึงกี่โมง โอ้ยเขา นะ นี่เขาซื้อไฟจากลาวแล้วเผลอๆนี่เขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟเอง นะครับหรือไม่ก็สร้างโรงงานไฟฟ้าเองหรือไม่ก็สร้างเขื่อนเอง นะ แต่ชาวเน็ตก็บอกว่าอะไรนะให้ตัดสัญญาณมือถือด้วยเขากำลังจะตัดอยู่ท่านผู้ชม นะ แม่ แก้ไงนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเขาไม่อยู่ประเทศไทยนะ จับยากหน่อย นะครับจริงๆแล้วเรื่องสัญญาณมือถือแหละนะอันนี้มี มันถ้า สัญญาณค่ายมือถือเขา ไม่ให้ความร่วมมือหรือต้องมี กฎหมายเกี่ยวกับธนาคารอ่ะถ้า ธนาคารปล่อยให้พวกคอลเซ็นเตอร์หลอกก็ต้องมีการปรับ อะไรเงี้ยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ